นักเขียนจำนวนน้อยและผู้อ่านจำนวนน้อย โดยไม่มีตัวเลขชัดเจนเป็นคำอธิบาย นักเขียนจนผู้อ่านจนเหมือนกัน แต่นายทุน ผู้เป็นเจ้าของโรงงานผลิตสินค้าสมองห่อกระดาษ สามารถสร้างความร่ำรวยได้อย่างน่าพิศวง เทียบเคียงกับราคาเหล้าสกุลดีในแก้วของเขา อาหารแพงในจานของเขา รถยนต์บ้าน และอากาศในห้องนอนของเขา นี่คงเป็นความขมขื่น แต่ไม่ใช่ความสิ้นหวังของนักเขียน หรือศิลปิน ความเป็นตัวของตัวเอง โดยแน่วแน่กับการทำงานเป็นสมบัติล้ำค่าของคน แม้นอาจโดยเย้ยหยัน อย่างไร้ความเมตตาในลัทธิบูชาเงิน ครับผมนี่คือ ความตอนหนึ่งในรงค์วงษ์สวรรค์ได้เขียนเอาไว้ถึงญาติน้ำหมึกในเรื่องพูดกับบ้านครับ
อืมหืม
ต่อไปนี้ผมจะเขียนผมจะอ่านบทกวีของคุณพี่ ถนอมชัยวงศ์แก้ว ยิ่งชูก้านยิ่งใบ ไปสู่ฟ้า ราวจักคว้าดวงตาวันอันสุขใส ลงจากฟ้ามาเล่นเป็นโคมไฟ ส่องดวงใจตกอับ คนคับแค้น และยิ่งสูงขึ้นไปจนไกลลิบ ราวจักหยิบดวงดาวพร่างพราวแสน มาเรียงร้อยสร้อยดาววับวาวแทน สร้อยใส่แขนเจ้าสาวผู้หนาวรัก ยิ่งต้องหยั่งรากลึกลงสู่ดิน ยิ่งต้องหลั่งรากลึกลงสู่ดินเพื่อดื่มกินโลกธาตุอย่างหน่วงหนัก ทุกเส้นสายชอนชัยลงไกลนักเพื่อที่จักเติบใหญ่ให้ร่มเงา เพื่อผลิดอกออกผล จนสุกงอม เพื่อโน้มน้อมกิ่งลงดำรงเผ่า เพื่อสืบเนื่องชีวิต แนบเนา เพื่อกล่อมเกลา โลกขมขื่น ให้ชื่นบาน เพื่อที่จะ จากไป ในวันหนึ่ง เมื่อยามถึงการเวลามาเรียกขาน ปลดปล่อยลงพักผ่อน นอนเนิ่นนาน อยู่ในการนิรันดร์สงบเงียบ ปลดปล่อยลงพักผ่อน นอนเนิ่นนาน อยู่ในการนิรันดร์ สงบเงียบ ครับผมคิดว่าบทกวีบทนี้คง ถ้าใครเป็นรงค์วงษ์สวรรค์หรือว่าใครที่ ได้ฟังบทกวีบทนี้แล้วมีความ ลึกซึ้งหรือว่าเข้าใจเนี่ยผมคิดว่า บางทีการเป็นพญานกอินทรีมันก็ต้องการการพักผ่อนเนาะ หรือแม้แต่ตัวผมเองผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยได้สัมผัสกับรงค์วงษ์สวรรค์เนี่ยคือความรู้สึกของรงค์วงษ์สวรรค์ตอนนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นแค่ สำหรับตัวผมเนี่ยคือเฮ้ยการได้พกหนังสือของรงค์วงษ์สวรรค์แล้วมีรูปของเขาเนี่ย คือมันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเหมือนพระเครื่องอ่ะ คุณว่าไหมคือบางทีเราอาจจะไม่รู้จักรงค์วงษ์สวรรค์อย่างแท้จริงก็เหมือนกับเราได้แขวนพระรอดอย่างเงี้ยหรือแขวนเสมือนพระกริ่งอย่างเงี้ยคือเราอาจจะไม่เคยเห็นพระรอดว่าพระรอดหน้าตาเป็นยังไงหรือว่าพระกิ่งเนี่ยคือศักดิ์สิทธิ์ยังไงท่านเคยพูดจาอะไรกับเราอย่างไงแต่ว่า เรารู้ว่าท่านวิเศษสุดๆแล้ว คือคุณสมบัติของท่านนี่คือ สามารถทำให้ความศรัทธาของเรานั้นยึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เป็นที่มั่นก็เหมือนกับอย่างเงี้ยหนังสือเรื่องพูดกับบ้านมีรูปของรงค์วงษ์สวรรค์อยู่ ที่ผมหาหนังสือเล่มนี้ไว้ครอบครองเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าหนังสือเล่มอื่นมีไหมแต่หนังสือเล่มนี้มีรูปของรงค์วงษ์สวรรค์ตอน60กรัต อยู่บนปกหนังสือและ หลังปกหนังสือ นี่คือความเป็น สุดยอดที่เราเคารพและก็นับถือเอาไว้ พญาอินทรีอยู่ฟ้าป่าไหน มาร่อนสู่สวนไพร ฟากพื้น สร้างรังอักษรสมัยอุ่นอบมวลเฮย ปันแบ่งน้ำใจชื้น มิตรผู้ ญาตินรงค์ คมคำคมบอกกล้าคมคาย คำข่มคำหวานคล้ายซ่อนเปรี้ยว ประดุจดั่งกระสุนระบาย ซัดสาด เปรี้ยงเปรี้ยง เสียงลดเลี้ยว เกี่ยวขั้ว ใจหาย ฝูงนกคำก็หล่นให้ หัตถารงเฮย สยบอยู่กับปากกาตวัดพริ้ว ปรับปรุงรถเพียวลมพาเสียวแซบ ลึกซ่านเจ็บคันริ้ว บาดร้ายเหลือแสน คำเปลือยความเปล่าป้อนปันสัน ไม่ดอกคำจำนันพ่อโก้ นักเลงเก่งกาจชะกันพี่ใหญ่ ประดับวงการน้ำหมึกโอ้ ใช่แกล้งกล่าวขวัญ รงวงสวรรค์กลับฟ้า คืนสวรรค์ สละแล้วบัลลังก์อันเสกสร้าง ทูลอินเทิดทูลขวัญสวนพ่ออินเฮย รับกลับให้เรือนร้างเปล่าไร้ เงารง อินทรีคืนสู่ฟ้า ป่าไกล เริงร่อนจากสวนไพร ถิ่นพื้น ผินผงาดองอาจในชายชาติ มัจจุราชหรือทำอินทรีสะอื้นอมโอ้ สวนอักษร หากการกิจกรรมในค่ำคืนนี้จะมีคุณประโยชน์อันใด